นี่เป็นเจ้าเก่าเลยใช่ไหมครับ
รับเก่า
กี่ปีแล้วครับ
โอ้ย
ครับ
ยี่สิบกว่าปีแล้วจ้ะ
อร่อย สมราคาที่แบบเพื่อนๆแนะนำกันว่าต้องมาร้านนี้ขอบคุณครับ ได้แล้วได้แล้วกล้วยแขกกล้วยแขกครับ อร่อยมากร้านนี้นะ เดี๋ยวเราไปร้าน อะไรนะ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ BEAR BOX Channel นะครับ ก็เมื่อกี้แวะซื้อกล้วยแขกมาครับ เดี๋ยวเราจะไปทานกระเพาะปลาร้านหนึ่งกันนะ มีเพื่อนๆใน เอฟ ซี เอฟ ซี เขาแนะนำกันมาว่าควรจะไปกินร้านนี้นะครับสำหรับกระเพาะปลาอยู่ตรงข้ามกับศาลเจ้าพ่อหลักเมืองครับผมไปทานกันดีกว่าครับ ก่อนจะไปถึงร้านนะครับ เดี๋ยวไปดูสิ่งที่น่าสนใจกันก่อนดีกว่าครับ อย่ากดข้ามนะ ดูกันก่อนนะครับผม ไปเลย โอเคครับ มาดูกันตรงนี้ก่อนก่อนครับมาเนี่ยไม่ต้องสงสัยนะเพราะไม่ได้ใส่แว่นนะอยู่บ้านนะครับผมก็หรือที่นอนห้องนอนเล็กครับ พอผ้าปูออกมาเนี่ยจะซักผ้าปูเนาะก็เจอว่าเตียงมันเป็นคราบ ก็เดี๋ยวเราจัดการคราบสกปรกกันดีกว่าครับ ใช้ Hoover Clean Slate ตัวนี้นะครับผมเรียบร้อยแล้วครับ เตียงของเราก็สะอาดแล้วนะครับคราบสกปรกต่างๆหายเกลี้ยงเลยนะครับ เรียบร้อยแล้ว กลับไปหาของกินอร่อยๆกันดีกว่าครับ ไปเลยไปตรงนี้ครับอ่านี่เลยอันนี้เลยกระเพาะปลาปรีชาครับเจ้าเก่านะครับ
นี่เป็นเจ้าเก่าเลยใช่ไหมครับ
รับเก่า
กี่ปีแล้วครับ
โอ้ย
ครับ
ยี่สิบกว่าปีแล้วจ้ะ
ยี่สิบกว่าเนาะโอเค ขายตรงนี้ตลอดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ <laughs> จำได้ว่าอยู่หน้าเซเว่น
เซเว่นย้ายแล้ว
เซเว่นย้าย อ๋อ เซเว่นออกไปแล้วนะครับ เป็น
ย้ายไก่ด้วย
อ๋อ อ๋อเหรอฮะ ก็คือย้ายสาขา อ๋อ ร้านเปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับ
เก้าเก้าโมงเช้าถึงถึงหกโมงครึ่งค่ะ
เก้าโมงเช้า หกโมงเย็นเลยครับ อ๋อ เปิดทั้งวันเลยนะครับ นี่ครับ กระเพาะปลาปรีชาครับผมเจ้าเก่าขายมา ยี่สิบ กว่าปีแล้ว แล้วก็เปิดตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็นนะ วันหยุดประมาณสักเดือนละสองครั้งยังไม่ได้กำหนดแน่นอนครับผมเดี๋ยวขอชิมก่อน
อันนี้พิเศษใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ พิเศษ ห้าสิบห้า บาทนะครับผม ก่อนว่าชามใหญ่ใครอยากทานเส้นมีเส้นนะครับผม แต่เรามีอีกหลายเรามีอีกหลายเมนูที่เราตุนเอาไว้ ฉะนั้นเราไม่ใส่เส้น <laughs> ไม่งั้นอาจจะอิ่มเกินไปได้นะ ชิมเลยดีกว่าครับ อร่อย สมราคา สมราคาที่แบบเพื่อนๆแนะนำกันว่า ต้องมาร้านนี้ เราผ่านบ่อยนะ ตอนโอ้หลายหลายปีแล้วเลยเดินผ่านบ่อยเพราะเซเว่นจะอยู่ด้านหน้าตรงนี้ไง ตอนนี้เซเว่นเขาย้ายไปแล้วนะครับ ก็ขยับมานิดนึง
รสชาติเป็นไงเอ่ย
จะมีความหอมหอมแล้วก็มีเค็มตาม ละมุนละมุนน่ะบอกไม่ถูกแต่ว่าอร่อยครบครบรสเขาเรียกว่าครบรสไม่ต้องปรุงแล้ว แต่ว่าใครอยากจะปรุงเพิ่มหรือว่าจะใส่น้ำอะไรนะเขาเรียกน้ำส้มสายชูใช่ไหมพริกน้ำส้ม ได้ตามใจชอบเลยแต่ว่าพี่โก้ว่ารสชาติโอเคแล้วล่ะกลมกล่อมมีมีความเค็ม มีความเค็มๆหน่อยนึงนะแล้วก็หอมๆที่สำคัญคือหอมมาก แล้วก็ความข้นต่างๆกำลังดีนะครับ เหนียวข้นกำลังดีแล้วก็กระเพาะปลาดีด้วย ดูความงามของชิ้นกระเพาะปลานะเห็นไหมเห็นไหม อันนี้คือพิเศษก็จะมีกระเพาะปลา มีเลือด มีไข่นะ แล้วก็มีไก่ นะครับผม ครบเครื่องทุกอย่างของกระเพาะปลาแล้วห้าสิบห้าบาท คุ้มค่ารสชาติดีด้วย ใครมาปากน้ำกลางวันนะ แล้วก็แวะมาเนี่ยตรงนี้ศาลเจ้าพ่ออยู่ตรงนี้ครับข้างหน้า ปุ๊บแล้วก็ไหว้พระต่อได้เลยไหว้ศาลเจ้าพ่อได้เลยครับ อร่อยมาก เลือดดูดีงามมากเลย ระวังร้อน เลือดกรุบกรุบ เลือดแบบไม่ยุ่ยอ่ะ กำลังพอดีนะ ชอบชอบถือว่าใช้ได้เลย อืม ขอบคุณครับ อู้ แก้วเบลเลอร์เทอร์เลย ลำไยหอมหวานกำลังดีครับ เนี่ย ดีไหม
อืมอร่อย
อธิบายไม่ถูกแต่ว่าอร่อย
อร่อยจริงปะ
อืม
รสชาติจะเหมือนตอนที่แม่ทำ
เหรอ
อืมแม่ทำรสเนี้ย
อืม อืม
อืม
คือมันมันไม่โดดไปทางไหน แต่ว่ามันจะกลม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 ๆกัน
อืมอืม
คือบางร้านก็จะแบบ รสชาติอ่อนๆหน่อย แต่ว่าครบเครื่อง แต่อันนี้คือทั้งเครื่องทั้งกลิ่นทั้ง
อืม
รสชาติเค็มหวานประมาณพอดีพอดี
ใช่
ฉันใครชอบแบบมีความเปรี้ยวนิดนึงเติมน้ำส้มสายชูไปพริกพริกอะไรนะพริกตำเพิ่มไปอีกนิดนึงได้
ใช่ อืม
ซึ่งเขามีให้ปรุงนะ อันนี้แล้วแต่ชอบเลย แต่ถ้าเกิดใครทานกระเพาะปลาปกติก็ทานได้เลยครับ อร่อยเลย มากันได้ครับ อร่อย อร่อย
ไปต่อแถวละ
อืม
ดูสิ
ชามเดียวก็อิ่มแล้วครับ ดีที่ไม่เอาเส้นเพิ่มครับไม่งั้นแย่แน่เลย เหมือนชามไม่ใหญ่แต่อิ่มมากเลยตอนนี้
ใช่
จริงๆตอนหาที่จอดรถเมื่อสักครู่เนี้ย จะมีร้านข้าวแกงร้านหนึ่งอยู่ด้านหลังศาลเจ้าพ่อ เดี๋ยววันไหนจะพามาทานนะครับ ถ้าใครเคยทานร้านนี้นะ บอกกันหน่อยนะครับ ว่าอร่อยจริงไหมมันต้องสั่งเมนูอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่านะ พี่โก้เคยทานแค่สองครั้งเอง เพราะเมื่อกี้คิวยาวมากเลยนะ อิ่มแล้วครับ อิ่มแล้ว ก็เดี๋ยว
เกลี้ยงเลยฮะ
ก็เดี๋ยวคิดตังค์ครับ ชามละห้าสิบห้าบาทแล้วกันนะ
อืม
อาจจะซื้อไข่เค็มด้วยไข่เค็มเลย น่าน่าโดนนะฝากช่องด้วย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องพี่โก้ด้วยนะครับ BEAR BOX Channel นะ อย่าลืม ครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ
ติดง่ายจังเลย
อิ่มไง เริ่มเริ่มตื้อตึง
อืม
ช่วงนี้นอนน้อย อิ่มปุ๊บง่วงเลย ร้อยห้าสิบกับสี่สิบห้าร้อยเก้าสิบห้าบาท ไป เสร็จแล้ว ไข่เค็มเราถุงเล็กก่อน